ไหว้วอนขอพรท้าวเวสสุวรรณแห่งวังน้ำเย็น ให้ชีวิตลูกร่มเย็นปัดเป่าความร้อนให้จางหายไป
ฝูงข้าสีการกราบน้อมปานมก้มใส่บุญอันใดสิส่วนใส่ให้ถึงที่อาราธนาวาทอนคุณพระศรีเสินมากังยังที่เป็นสุภสีพระสัพพยา
โอ้เจ้าเงาะร้อนแรมจะออกจากป่า มุ่งสู่พาราเพื่อเสียงคู่จากลูกเจ้าเมือง เรื่องลือชมทั้งเจ็ดธิดา งามดังนางฟ้า แข่งกับบรรดาเจ้าชายร้อยหัวเมือง คิดไปแล้วช่างเป็นเรื่องน่าขันชะเออ แต่แล้วดังเทวดาท่านปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจ เหลือคนสุดท้าย
ฝูงข้าสีการกราบน้อมปานมก้มใส่บุญอันใดสิส่วนใส่ให้ถึงที่อาราธนาวาทอนคุณพระศรีเสินมากังยังที่เป็นสุภสีพระสัพพยา ให้สมภาสารสืบคุณพระศาสนาของกาลพรรษาอันที่สมว่าเทระผู้ใหญ่เรื่องปาติวิธานทั้งปาริยัติบ่ด้อยภัยคันธาธุราวิปัสสนาบ่ว่าอันใดดีสมคันลองอันของไว้คุ้มค่าจังว่าให้บูชา
10 นิ้วกราบก้มพนมมือว่าสาธุ คันแม่นบุญสิทธิ์เหลืออยู่ วอนปู่เมตตาด้วย ให้ปัดเป่าความทุกข์ ปัดเป่าความซวย ให้มันมีแต่รวย เด้อสาธุ ให้บารมีมนตราปู่จงช่วย ให้ลูกอวยไปทางใดได้พบพ้อ สาธุน้อ ให้มีแต่คนฮัก บารมีมนตราแม่นศาสตร์นี้ ปู่ฤาษีคัมภีร์ให้จงช่วย ให้ร่ำรวยนำเขาแน่เด้อปู่ สาธุ สาธุ
บุญจะต้องมี บารมีจะต้องสร้างนะ สร้างบุญไว้ที่ใจ มันจะพาเราไปในทุกที่ ทรัพย์อื่นถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตาย ทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเขามาลักเอาไป มีมากเป็นทุกข์ใจกลัวว่าใครจะแย่งชิง แต่บุญไม่มีหายโยม เป็นหรือตายก็อยู่จริง ไม่มีการแย่งชิง เพราะความจริงเนี่ยเราท่านทั้งหลายจะต้องสร้างเอง บุญจะต้องมี บารมีจะต้องสร้าง ความดีไม่มีซื้อขาย อยากได้ต้องทำเอาเอง คนเราทำดี ดีนี่ติดตัว ทำชั่ว ชั่วนี่ติดตามเราไปทุกหนทุกแห่งเลยนะโยมนะ เกิดมาจนอย่าโทษพ่อแม่ ยามย่ำแย่อย่าโทษดินฟ้า ถึงลำบากอย่าโทษโชคชะตา ทุกข์หนักหนาอย่าโทษเวรกรรม อยากสบายจงอย่าท้อแท้ เหนื่อยแทบแย่ให้อดทนทำ ใครติใครว่าอย่าสนอย่าจำโยม จะสูงหรือต่ำเราลิขิตเอง บุญฟังเข้าทางหูนะ บุญดูเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางลมหายใจ บุญกราบ บุญไหว้ บุญถวายเนี่ยเข้าทางฝ่ามือ วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนชีวิต กรรมลิขิตชีวิตเป็นเช่นดังฝัน เอาอะไรเที่ยงแท้แต่ละวัน ล้วนแปรผันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนไป อายุที่ได้มาคือเวลาที่เสียไป ชีวิตนี้น้อยนัก ชีวิตนี้สั้นนัก อย่าชักช้า จงเร่งหาที่สร้างตัวอย่ามัวฝัน วันเกิดวันไหนเรารู้กัน ส่วนวันตายวันไหนนั้นเราไม่สามารถในการที่จะรู้ได้เลย เดี๋ยวก็วัน เดี๋ยวก็คืน เดี๋ยว
ให้เฮาสุขีมั่นเสมอ มั่นฮักเดียว คือจั่งปั้นข้าวเหนียวกอดเกี่ยวไปสุดฝัน ให้เฮาเป็นคู่กรรม อยู่นำทุกปัญหา เติมแฮงใจยามลอยล้า ลุยฝ่าแบบบ่ย้าน ให้เฮาเป็นคู่แก้ว ฮักแล้วบ่มีใหม่ ตุ้มเอาฮักมาต้มไว้ ข่มใจดอก